โอเคนะครับผมนะก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้กลับมาในเกมของโดคังอีกแล้วนะครับซึ่งวันนี้ก็มีอัปเดตของเซิร์ฟเรามาเป็นทางการเรียบร้อยแล้วนะเป็นอัปเดตทางการเลยนะครับ ก็มีข่าวมาแล้วนะครับเป็นข่าวใหม่มาเป็นแคมเปญใหม่ของแคมเปญ Halloween เขาอะแหละนะก็มาดูกันดีกว่าว่ามีอะไรมาใหม่บ้างนะฮะ นี่ก็เป็นของ Official ปล่อยมาเลยนะครับผมนี้จัดไปลุย ก็เป็นอีเวนต์ของ Halloween แคมเปญนะครับนะเป็นรูปลิงยักษ์อยู่ด้วยแม่ง นะมัน Halloween ตรงไหนวะก็คงเข้าแหละเออเป็น Halloween เออลิงยักษ์อยู่ด้วย <laughs> นะก็จะมี login bonus นะครับผมแน่นอนอยู่แล้วนะ login bonus แล้วก็ special mission นะเพชรลดราคา แล้วก็เป็นกาชา Halloween โดคังเฟส ซึ่ง อันเนี้ยผมไม่รู้ว่าเป็นกาชาอะไรยังไงนะ มันเขียนว่า powerful character assemble ก็คือรวมพลังตัวละครสุดแข็งแกร่งแต่แม่ง เป็นกาชาที่แบบรวมพลังตัวเกลืออยู่ในตู้เดียวกันอะไรเงี้ยใช่ไหมนะรวมพลังตัวละครที่แบบเก่าๆอยู่ในตู้เดียวกันคือตัวใหม่จะไม่มีใช่ไหม น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับซึ่งก็ไม่รู้ว่ากาชาเนี่ย มันมาให้เราเป็นเพชรเปิดหรือเปล่า นะหรือหรือว่าเป็นตั๋วแต่ตั๋วมีแน่ๆแล้วนะครับเป็นกาชาตั๋วแน่ๆแล้วแต่ไม่รู้ว่ากาชาเพชรเนี่ยจะมาไหมของกาชานี้นะแต่ว่า คือกาชาเนี่ยผมไม่รู้ว่าเป็น step หรือยังไงนะมันเป็น step ในการเปิดหรืออะไรยังไงจะมี step อะไรส่วนลดราคาหรือเปล่าก็เดี๋ยวรอดูกันตอนบ่ายนะฮะ น่าจะบ่ายของวันนี้แหละนะเออเราดูกันได้ก็เป็นกาชาเข้ามานะกาชาที่เปิดหาตัวละครตัวเก่งๆนะเนาะก็มีคูลเลอร์แดงก็เก่งอยู่นะครับบาดักก็อยู่ด้วยนะก็กาชานี้ก็ไม่รู้ว่าจะอะไรยังไงเดี๋ยวก็รอดูแล้วกันนะแต่ที่แน่คือมีบาดักกับคูลเลอร์อยู่ด้วยนะครับก็ สองตัวนี้นี่คือเก่งนะเก่งมากนะครับถ้าใครได้มาก็ถือว่าดีเลยเก่งอยู่นะฮะ แล้วก็ต่อไปเป็น Halloween นะเป็นของแพ็กเกจตั๋วของของสายเติมเนาะเออเติมเงินก็ได้เป็นแพ็กเกจอะไรก็ว่าไปนะเป็นตรงเป็นตั๋วเปิดกาชาบนก็ว่าไปกาชานี่แหละเออเป็นตั๋ว Halloween นะครับ ก็ไม่รู้ว่ากี่บาทนะแล้วก็เป็นอันนี้ ตู้ปู่กลับมาอีกแล้วนะครับยี่สิบห้าเมตรได้ห้าใบนะครับก็อย่าไปเปิดแล้วกันอันนี้ผมแนะนำนะเก็บเพชรไว้เปิดตู้กาชาอื่นดีกว่า <laughs> นะ แล้วก็เป็นอีเวนต์นี้นะครับเป็นอีเวนต์ของปัง โกฮังแล้วก็ The Full Moon Monster เป็นตัวฟรีเก็บตัวฟรีของปังกับคุณปู่โกฮังได้นะครับที่ชื่อว่าโกฮังเป็นปู่ของชื่อว่าโกฮัง เอออย่าพูดให้งงดีกว่าเป็นปู่ของโกคูแหละนะของภาค Dragonball ตอนเด็กนะครับนะก็ฟาร์มฟรีเนี่ยเป็นอีเวนต์ที่จะมาน่าจะมาน่าจะมาวันนี้นะฮะตอนบ่ายนั่นแหละโอ้โหคลิปรีวิวนี่มาคลิปรีวิวนี่มาเต็มแน่นอนเลยวะ คลิปรีวิวนี่มาเต็มมาจริงๆมี อี ซี เอ นี่อีกนะฮะ อี ซี เอ อันนี้ผมแบบงงมากเลยไม่ได้ อี ซี เอ เฉยเลย อี ซี เอ ลูกอมกับ อี ซี เอ โกเทงมึงได้ได้ยังไงมึงตัวฟรี Halloween ของสองปีที่แล้วใช่ไหมเอออันเนี้ยตัวเก่านี่ตัวใหม่อันนี้ตัวล่าสุดก็คือปังกับอ่าคุณปู่โกฮังแล้วแม่งได้ อี ซี เอ ด้วยนะฮะไอ้ไอ้เจ้าโกเทงกับลูกอมเนี่ยซึ่ง สองตัวเนี้ยมันเก่งอยู่แล้วเว้ยมันใช้ได้โอเคมากๆอยู่แล้วนะครับสำหรับสายฟรีแล้วแม่งได้ EZA อีกนะครับแม่งจะเก่งแค่ไหน ซึ่งก็เป็นด่าน special นะครับเป็นด่านไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ด่าน special เป็นด่าน Extreme Z Area ซึ่งเป็นด่านที่น่าจะเล่นได้ผ่านได้ค่อนข้างจะยากนะครับมันต้องใช้ตัวละครเฉพาะในการเล่นอะไรอย่างเงี้ยนะก็สามารถได้ EZA ทั้งสองตัวเลยนะครับเป็นตัวฟรีสองตัวได้ EZA ไปเลย ถือว่าเยี่ยมมากๆนะสองตัวฟรีตัวนี้ได้ EZA เรียบร้อยแล้วนะครับตอนบ่ายเลยนะรอชมกันได้เราทำกันได้เลยนะฮะแล้วก็เป็นอีเวนต์ต่างๆนานานะครับเป็นอีเวนต์ของโดคังอีเวนต์ที่จะเปิดให้เล่นกันนะครับผมอีเวนต์ของเบจิต้าคูเลอร์โกคูโกฮังก็ว่านไปนะครับเปิดหมดเลยนะครับนะนั่นแหละ อือฮึแล้วก็เป็นอีเวนต์นี่ของพวกเจ้าจอมันบู นั่นนะครับที่เป็น drop เป็นลูกอมสีเขียวแล้วก็โกเทงผีก็ใครไม่ได้ทำก็กลับมาทำได้เลยนะครับมีอีเวนต์ให้ทำพร้อม EZA พร้อมทุกอย่างพร้อมเลยดีมาก แล้วก็นี้นะครับพวกอีเวนต์ Halloween นี่กลับหมดเลยนะเออบูมาก็กลับมาตัวของไอพีฟูเดย์ใช่ไหมเออบูมาก็กลับมานี่ก็กลับมาโกเทงเยสยาก็กลับมาโกคูปาบิดบิจิต้าปาบิดก็กลับมานะครับตัวฟรีที่ทำได้ในอีเวนต์ Halloween อะไรเงี้ยก็กลับมาหมดเลยนะ Halloween หรือว่า April Fool Day นั่นเองก็กลับมาหมดเลยนะคือสายฟรีที่ที่แบบเพิ่งเริ่มเล่นใหม่นี่คือยิ้มเลยนะตัวละครฟรีทั้งหมดนี้เก่งมากเลยนะครับเนี่ยไปทำมาซะเก่งมากเนี่ยพวกนี้เก่งหมดเลยนะครับผมนะนั่นแหละ แล้วก็เป็น quest นะครับจะคูณ rank คูณสองนะก็สามารถฟาร์ม quest ได้เพิ่มขึ้นนะครับผมนะนั่นแหละฟาร์มลิงก์เอ้ยเออฟาร์มลิงก์กับฟาร์มเวลได้เพิ่มขึ้นนะฮะแต่มันคูณแค่สองนะคูณสองเท่านั้นก็ถือไม่ได้ก็ถือว่าไม่ได้คูณเยอะเท่าไหร่ นะแล้วก็นี่ นึกว่าจะไม่มาซะแล้วมาแล้วนะครับเป็น EZA ของเจ้าซูเปอร์สิบเจ็ดภาค จี ที ตัวสีฟ้าตัวนี้นะฮะก็จะได้ EZA เรียบร้อยแล้วนะฮะถือว่าดีมากๆเลยอันนี้นะได้ EZA นะครับผมนะก็เป็น EZA ใหม่มาสักทีนะอีเวนต์ EZA ใหม่มาสักทีนะฮะก็เริ่มเป็นขั้นของเนโอเกาหลีกันนะเป็นเริ่มของขั้นตัวร้ายสีฟ้าและก็เริ่มไปของขั้น หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผู้นำแล้วนะก็เดี๋ยวรอชมกันได้ต่อไปของอนาคตนะฮะก็อันนี้ มาเป็นเซิร์ฟ จี บี เป็นตัวแรกเลยนะครับของเจ้าสิบเจ็ดตัวนี้นะก็ใครมีก็รอทำได้เลยเก่งมากนะเก่งมากนะครับเก่งโคตรๆเลย นะก็ อีเวนต์ในทีมไซต์อาเรียของโกคูพ่อลูกกับเบจิต้าพ่อลูกก็กลับมาให้ทำแล้วถ้าใครพลาดไปพลาด EZA มันไปก็กลับมาทำใหม่ได้เลยนะครับเก่งมากตัวนี้ สองตัวนี้คือเก่งมากนะฮะนั่นแหละดีมากเลยนะกลับมาแล้วนะซึ่งอีเวนต์นี้มันหามันรู้สึกว่าจะ ใช้กุญแจเข้าไปเล่นไม่ได้ใช่ไหมเออแต่ว่ามาวันที่ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าไงเออ ยังไม่มาวันนี้นะมาวันที่ยี่สิบเก้านะครับใช่ไหม วันที่ยี่สิบเก้านี่ก็วันที่ยี่สิบเก้าเหมือนกัน สิบเจ็ดนี่ก็มาวันที่ยี่สิบเก้านะครับสิบเจ็ดตัว EZA ก็มาวันที่ยี่สิบเก้านะฮะนั่นแหละนะมาเกือบสิ้นเดือนแหละนะซึ่งอีเวนต์พวกนี้ก็จะมาวันที่ยี่สิบเก้าเหมือนกันนะครับมาวันที่ยี่สิบเก้าหมดเลยนะพวกตัวฟรีที่เราที่เราสามารถฟาร์มได้นี่คือยี่สิบเก้าหมดเลยนะครับเนี่ยนะ หมดเลยยี่สิบเก้าหมดเลยนะฮะ แล้วก็เป็นบูมามาวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับผม แล้วก็ศึกชิงเจ้าครั้งที่สามสิบสี่ของเซิร์ฟเราก็มาวันที่ยี่สิบเก้าไม่ใช่ยี่สิบเก้า สามสิบเออมาวันที่สามสิบเกือบสิ้นเดือนนะครับนะแล้วก็เป็นกาชาศึกชิงเจ้านะครับจะมาตอนสามสิบเหมือนกันนะมาวันที่สามสิบก็มาพร้อมกับไอกิจกรรมมันเองอะไรนะมาพร้อมกันเลยทั้งอีเวนต์แล้วก็กาชานะครับนะ นั่นแหละ ก็ประมาณนี้นะฮะพวกอีเวนต์ตรงนี้ก็ช่างมันแล้วกันนะไม่มีอะไรมีอะไรมากนะครับนะ อีเวนต์ตัวฟรีโกคูเด็กฟาร์มปุ๋ยได้นะครับอืมนั่นแหละไม่มีอะไรมากอีเวนต์เก่าแล้ว นะฮะนะก็ประมาณนี้หลักๆที่น่าสนใจคือ EZA ของสิบเจ็ดแล้วก็ เป็นอีเวนต์ EZA ของตัวฟรีสองตัวลูกอมกับโกเทงแล้วก็เป็นอีเวนต์ของปังกับปู่โกฮั่งแล้วก็เป็นกาชาอันใหม่ ที่จะมาตอนบ่ายนี้ ก็ไม่รู้จะเป็นกาชาอะไรยังไงอะนะเออก็รอชมกันได้นะฮะนั่นแหละโอเคคลิปนี้ผมก็ไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าผม ไป วู้